มาเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการมันเองโอเคผมเปลี่ยนใจกว่าเรากลับบ้านกันเถอะพุ่งโง
ทำไมลูกค้าฉันเลย่
อุ้ย เฮ้ย อ๋อได้เวลาทำอาหารแล้วเหรอ
ได้เวลาทำอาหารแล้วส
โอเคนั่นนายไปเอาอาหารป้อนปากมันเลย
ิ อาหารพร้อมเสิ ร์ฟ
แล้วถอยไปก่อนเถอะโอเคอาหารนั้นคือระเบิดของนายเองแล้วกูไปละ โอ้ชิบะ ไอ้ปู ได้เวลาทำอาหารแล้วสิโอเคหมดเวลาทำอาหารแล้ว
เรารีบวิ่งหนีกันเถอะ cameraman ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ได้แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้แบบนี้ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมก็ทำได้นะ แบบนี้แบบนี้ล่ะ ยินดีต้อนรับกลับครับข้าหัวหน้า
สวัสดี
โอ้ยเหนื่อยพักนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยขี้เกียจยังไงเราอ่ะเฮ้ย
โอ้ไม่นะต้นไม้ของอ้ายไอ้ ต้นไม้ของอ้าย ไอ้บ้า
เฮ้ยคุณทำได้ไงอยากทำบ้างเฮ้ยอะไรเฮ้ยคุณทหาร
ไอ้ อย่ามายุ่งนะ ก็มานี่ก็มานี่
ได้เวลาแล้วนะครับขัน cameraman
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเจ้าคล็อกแมน
ท่านหัวหน้าครับข้างนอกเกิดปัญหาแล้วครับนี่ข้างนอกเกิดที่อะไรกันวะเนี่ย
ข้างนอกเหรอ
โอ้ยเช็ด โอ้ เอ้ย
น้ำมันตัวเชี่ยอะไรวันนั้นน่ะตัวอย่างใหญ่เลย
มาแล้วไททัน แวบทุกคน คือผมอยากจะบอกว่าซีนี่เป็น playlist ใหม่ผมเลยชื่อว่า skibiditoilet multiverse พากย์ไทย คือผมขอให้ตอนนี้คุณ DOM Studio อย่าเพิ่งลง EP ใหม่นะไม่แล้วคุณได้พากย์ทุกวันจะไม่มีเวลาไปทำคลิปอื่นๆเนี่ยแต่ถ้ามีผมก็จะทำนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ผมเลยลง2คลิปเร็วหน่อยนะครับ คือก็ช้าอะไรตอนดึกๆเลยคือเช้าๆเหมือนไม่มีเวลานะอ่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องพี่บอยด้วยนะครับ มีมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวช่องเขาด้วยนะครับตอนนี้เขาลงแต่คลิปกลางๆครับ <laughs> ไปติดตาม TikTok เขาเถอะครับเขาไม่ทำ YouTube เขาทำ TikTok ที่ติดลิงก์ TikTok เนี่ยผมไม่ขอแปะแล้วกันนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าหาไม่เจอนะครับเอาไว้เจอ
หาเจอดีสัตว์
แล้วชื่อไม่ชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยพี่ ใครเจอนะครับใครเจอหน้าปกช่อง TikTok พี่บอยอย่าลืม
คิงมอสครับคิงมอส TikTok อยู่คิงมอส200โนโน โนวันเนี่ยไปหาได้
ใช่ครับไปหากันนะครับ ขอให้แต่ว่าพี่ทำไมช่วงนี้พี่บอยไม่มาพากกับผมเลยครับ
ไม่อยากพากครับ
นั่นนะครับคำตอบง่ายๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน กดติดตามช่องผมแล้วก็ติดตามไป follow TikTok พี่ผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งปล่อยคลิปใหม่ไปวันนี้ทำวันที่ผมทำ2คลิป คลิปนี้ก็ลาไปก่อน